สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมานำเสนอกิจกรรมทำผ้ามัดย้อมท่ามกลางธรรมชาติณน้ำตกคีรีวงศ์ค่ะ นี่นะคะจะเป็นภาพบรรยากาศของคีรีวงศ์คร่าวๆนะคะ จะเป็นคีรีวงศ์เนี่ยเป็นหมู่บ้านกลางภูเขาในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น เอ่อสรุป ดับเบิลยู เอช นะคะ จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้ง แปด ฉบับนะคะ ข้อที่ หนึ่ง มองลักษณะของลูกค้าที่จะซื้อนะคะ นักศึกษาต่างคณะจำนวน สอง คนได้แก่ จากคณะเภสัชศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์ ซึ่งทั้งสองคนเป็นชั้นปีที่ สอง เพศหญิงค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายจำนวน หก คนได้แก่ นักศึกษาคณะสัตวแพทย์ปี หนึ่ง เพศชายและนักศึกษาคณะสัตวแพทย์ปี สอง เพศหญิงค่ะ กลุ่มลูกค้าที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีวัยกลางคนเพศชาย สิบห้า ปี อาชีพพนักงานประจำ มีครอบครัวแล้ว วัยทำงานเพศหญิงอายุ สามสิบสาม ปี ข้าราชการครู เพศหญิงอายุ สิบสาม ปี ธุรกิจส่วนตัว มีครอบครัวแล้ว และเพศหญิง สิบแปด ปี นักเรียนมัธยมค่ะ ซึ่ง สิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์นะคะ ลูกค้าเนี่ย ทุกท่านล้วนชอบสถานที่ธรรมชาติ มีต้นไม้จำนวนมาก สงบร่มรื่น และส่วนลูกค้าบางรายที่เป็นนักศึกษาและวัยทำงานเนี่ยต้องการมาที่นี่ เพราะต้องการมาพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าจากการเรียนและก็การทำงานค่ะ และส่วนความต้องการของรูปแบบกิจกรรมนะคะ จะ นักเรียนมัธยมเนี่ยต้องการทำกิจกรรมกับเพื่อน ส่วน นักศึกษามีความชื่นชอบในการทำงาน handmade นะคะ เป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของวัยทำงานเนี่ยก็จะต้องการกิจกรรมที่ผ่อนคลาย แล้วก็ได้การได้พูดคุยกับชาวบ้านในวันหยุดนะคะ ข้อที่ สาม เหตุผลจำเป็นที่ลูกค้าต้องซื้อผลิตภัณฑ์ เมื่อลูกค้าได้มาที่นี่แล้วจะหายเหนื่อยล้าจากการเรียนการทำงาน และได้รับรอยยิ้มกลับไปแน่นอน เนื่องจากการได้เวลาใช้กับเพื่อนกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้รับความอบอุ่นจากทางเราจากชาวบ้าน แล้วก็จากผู้คนที่พบเจอกันในสถานที่นี้ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนชีวิตประจำวันกัน รวมถึงการรวมถึงบรรยากาศนะคะ ก็คือร่มรื่น แล้วก็ได้เรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมที่ ตามวิถีของชาวบ้านนะคะทำให้ เราเนี่ยมีคุณค่าของสินค้าที่เราทำด้วยตัวเอง ก็คือเราสามารถนำกลับไปใช้งานได้ ไปใช้เอง ไปสะสม ไปให้คนอื่น หรือว่าไปบริจาคนะคะ ซึ่งจะเกิดคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองแน่นอน สี่ ผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อก็คือจากแบบสำรวจเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะมีอิทธิพลจากตัวเอง แต่ว่าจะมีนักศึกษาหรือนักเรียนมัธยมเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นจากเพื่อนๆจากครอบครัวบ้าง นะคะ แล้วก็ใน อิทธิพลจากเอ่ออาจจะมีอิทธิพลจากเพื่อนที่ว่าแนะนำมาที่ได้ไปแล้วประทับใจ แล้วก็ไปทำงานบางท่านเนี่ยก็ มีอิทธิพลจากครอบครัวจากลูกนะคะ แล้วก็บางคนก็รู้จักจากชาวบ้านในพื้นที่นั้น ในส่วนของช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อเนี่ยลูกค้าทุกท่านจะมาในช่วงวันหยุดพักผ่อนทางด้านนักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่จะมาในช่วงปิดเทอมช่วงวันหยุดยาวนะคะ ส่วนวัยทำงานที่มีงานประจำเนี่ยก็จะมาในช่วงวันหยุดยาว หรือว่าวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์ในส่วนท่านที่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะมาในช่วงที่ เหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะต้องการมาพักผ่อน แต่ละท่านเนี่ยเมื่อมาแล้วประทับใจอ่ะก็จะมีการแนะนำให้คนรู้จักเพื่อมาตามรอยหรือว่าอาจจะมาซ้ำรอบที่สองรอบที่สามเป็นต้น ส่วนช่องทางการซื้อที่ลูกค้าจะมักจะใช้นะคะ จะเป็นช่องทางออนไลน์ เช่น Instagram Facebook TikTok นะคะ ซึ่งช่องทางออนไลน์ที่มีการจองมากที่สุดคือ Instagram ช่องทางออนไลน์ความสะดวกรวดเร็วแล้วก็สามารถ request สิ่งที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเติมได้ เหมาะกับการมาในช่วงวันหยุดที่ลูกค้าอาจจะเยอะแล้วก็ถ้ามานั่งงานอาจจะคิวเต็มได้นะคะ ส่วนลูกค้าที่รู้จักกับชาวบ้านในพื้นที่ก็จะติดต่อจากชาวบ้านโดยตรง ส่วนพฤติกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างในกระบวนการซื้อเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่ทำให้ลูกค้าสนใจนะคะ เกิดจาก การจอง เอ่อขอโทษค่ะ เกิดจากการดูรีวิวในช่องทางออนไลน์นะคะ ทั้งทางเพจเราเองแล้วก็ทางที่ลูกค้าเนี่ยได้มาแล้วประทับใจแล้วก็ได้รีวิวได้ถ่ายภาพบรรยากาศเอาไว้นะคะ ทั้งบรรยากาศ ต่างๆ การทำผ้าย้อมนะคะ แล้วก็จะมีการดูวิธีการเดินทางว่ามีความสะดวกมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ส่วนลูกค้าที่อยู่ใกล้กับที่นี่ก็จะมีการเดินทางมาดูก่อนนะคะมาดูสถานที่จริงก่อนก่อนตัดสินใจจอง ต่อไปความแตกต่างระหว่าง Business Model Canvas ฉบับใหม่และเก่า จะมีบางข้อนะคะ จะมีไม่ครบทุกข้อเพราะว่าเราบางข้อเราได้ใช้แบบเดิมถูกต้องแล้วไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าบางข้อเราได้เปลี่ยนเช่น คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ก็คือการมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าทำกิจกรรมผ้ามัดย้อมกันหลายคนนะคะ เนื่องด้วยลูกค้าจะมากับ แก๊งเพื่อนกับครอบครัวเป็นหลัก จึงเจาะกลุ่มลูกค้าลูกกลุ่มนี้นะคะความสัมพันธ์กับลูกค้ามีการหาอะไรใหม่ๆมาโปรโมทให้แก่ลูกค้าเพื่อดึงดูดเช่น กิจกรรมที่นอกเหนือจากผ้ามัดย้อมหรือว่าของตกแต่งสถานที่ที่มันเข้ากับธีมเทศกาลต่างๆ แล้วก็แหล่งที่มารายได้นะคะจะมารายได้เพิ่มเติมจากร้านของฝากแล้วก็ร้านอาหารคาเฟ่ค่ะ กิจกรรมหลักนะคะจะทำทำการตลาดโปรโมทเพิ่มเติมทั้งการทำผ้ามัดย้อมขายของฝากร้านอาหารคาเฟ่และบรรยากาศของน้ำตกนะคะ เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้ามากขึ้นทรัพยากรหลักเนี่ยจะมีการเพิ่มบรรยากาศวิวให้สวยสะอาดตลอดเวลา แล้วก็ระบุชาวบ้านมาเพิ่มเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านด้วย แล้วก็เพิ่มเงินทุนในการพัฒนากิจกรรมและสถานที่ พันธมิตรหลักนะคะ ถ้าต้องการให้สถานที่มีความ local แล้วก็เข้าถึงธรรมชาติที่สุด เราก็ต้อง รักษาความสะอาดและความและให้ความรักแก่ธรรมชาติกลับคืนไปด้วย โครงสร้างโครงสร้างต้นทุนเนี่ยต้นทุนในการจัดหาสินค้าของฝากให้แก่นักท่องเที่ยว แล้วก็ต้นทุนในการซื้อวัตถุดิบเปิดร้านอาหารและคาเฟ่ค่ะ ที่มาของการปรับ Business Model Canvas ฉบับใหม่เนี่ย ถ้าเราใส่ใจลูกค้าดังบุคคลในครอบครัวของเราเอง พร้อมรับฟังความเห็นแล้วก็นำ feedback เนี่ยมาพัฒนา เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะคะ เพราะเราต้องการทำสถานที่แห่งนี้เนี่ยเมื่อลูกค้าได้มาเยือนแล้วเนี่ยกลับพร้อมกับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะได้คลายความอ่อนล้าแล้วก็ได้รับความอบอุ่นเสมอเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมจะเป็น safe zone ให้แก่ลูกค้าค่ะ มีการเพิ่มโปรโมชั่นพิเศษที่หลากหลาย แล้วก็มีการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ลงไปด้วย เช่น จัดงานตามธีมเทศกาลต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าแล้วก็เป็นทางเลือกแก่ลูกค้านะคะ ที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องรักษาความสะอาดและความสวยงามธรรมชาติอยู่เสมอ เพื่อคงความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านคีรีวงศ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ